ถาม ว่าฉันเป็นอะไร ถาม ว่าไม่สบายหรือเปล่า ฐานะคนเคยสนิท เธอก็คิดเป็นห่วงเป็นใยฉันก็แค่บรรยากาศพาไป คืนที่ฟ้าไม่มีดาว คน ก็เหงามันไปเรื่อยเปื่อย ฉันไม่ได้เจ็บได้ป่วยไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยแค่ฉันขาดความอบอุ่นทางใจ แค่กอดกันก็พอถ้าหากจะขอได้ จะขอได้ ก็ขอแค่นี้ละกัน แค่กอดกันก็พอที่เหลือก็ปล่อยฉันมันเพ้อมันพำของมัน ไป คืนที่ฟ้าไม่มีดาว คน ก็เหงามันไปเรื่อยเปื่อย ฉันไม่ได้เจ็บได้ป่วยไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยแค่ฉันขาดความอบอุ่นทางใจ แค่กอดกันก็พอถ้าหากจะขอได้ จะขอได้ ก็ขอแค่นี้ละกันแค่กอดกันก็พอที่เหลือก็ปล่อยฉันมันเพ้อมันพร่ำของมัน ไป ฉันไม่ได้เจ็บได้ป่วยไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยแค่ฉันขาดความอบอุ่นทางใจ Yeah, yeah. แค่กอดกันก็พอถ้าหากจะขอได้ ถ้าขอได้ ก็ขอแค่นี้ละกันแค่กอดกันก็พอ ที่เหลือก็ปล่อยฉันมันเพลินเพลินของมัน แค่กอดกันก็พอถ้าหากจะขอได้ ถ้าขอได้ ก็ขอแค่นี้ละกันแค่กอดกันก็พอฉันขอเธอแค่นั้นที่เหลือก็เรื่องของมัน หัวใจ
สวัสดีครับผมแนะนำการเล่นเพลงขาดความอบอุ่นนะครับผม สำหรับเพลงนี้ก็เล่นอยู่ในคอร์ดง่ายนะครับผมเป็นคอร์ดกลุ่มของคอร์ด D คอร์ด B minor นะครับผมคอร์ด G คอร์ด A นะครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับ intro เริ่มแรกนะครับผมจับคอร์ด D ปกตินะครับจะเป็น D sus ทู นะครับถ้าตามคอร์ดนะครับผมเราจับง่ายๆนะครับผม ใช้นิ้วชี้กดลงที่เส้นที่สามช่องสองนะครับแล้วก็นิ้วนางนะครับกดลงที่เส้นที่สองนะครับ ช่องที่สามนะครับผม ปล่อยนิ้วอ่านิ้วกลางขึ้นนะครับปกติจะจับเต็มอย่างนี้นะครับปล่อยขึ้นนะครับจับแค่สองเส้นนะครับผม เริ่มแรกนะครับ ดีดสายเบสของคอร์ด D นะครับอ่าเส้นที่สี่นะครับผม ดีดไล่ลงนะครับ ดีดสายสี่สายสามนะครับผม แล้วก็ต่อด้วยเส้นที่สองนะครับสี่ สาม สองนะครับผม แล้วต่อด้วยเส้นที่สามนะครับ แล้วก็ลงที่เส้นที่หนึ่งเลยครับผม สี่ สาม สอง สาม หนึ่งนะครับผม อ่าแล้วก็เส้นที่หนึ่งแล้วก็ต่อด้วยเส้นที่สองนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เล่นแบบนี้สองครั้งนะครับผมต่อไปเราจะจับคอร์ด B minor นะครับผม ปกติจะจับเต็มอย่างนี้นะครับเราปล่อยนิ้ว นิ้วกลางขึ้นนะครับผม อ่าแล้วก็ดีดนะครับสายเบสของคอร์ด B minor นะครับผม อ่าเป็นเส้นที่ห้านะครับช่องสองนะครับผม อ่าดีดสายห้า สี่ สามนะครับผม แล้วก็กลับมาเส้นที่สี่ แล้วก็กลับมาเส้นที่สองนะครับผม อ่ามาสองมาสาม แล้วก็มาสี่ เล่นแบบนี้สองรอบเหมือนเดิมนะครับผม ก็เป็น intro ง่ายๆนะครับสำหรับนี้ก็ลองฝึกช้าๆดูนะครับเริ่มครับผมสำหรับจังหวะการตีคอร์ดง่ายๆนะครับเป็นจังหวะลงขึ้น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 ลง ลงขึ้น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 ลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ลงขึ้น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 ลง ลงขึ้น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 ลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ลงขึ้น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 ลง ลงขึ้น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 ลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 ลง อ่าจะประมาณนี้นะครับผมลองฝึกช้าๆดูนะครับสำหรับจังหวะการตีคอร์ดนะครับ สำหรับผมก็จะมาแนะนำ การเล่นประมาณนี้นะครับผมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ